Smashing out their brains, put 'em in their grave, leave 'em to decay. Welcome you.
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูความโกงของดาบที่ตัวเกมแจกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันก่อน เป็นการฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ skill ธาตุแรงขึ้น แล้วก็อัตราคีของ skill ธาตุนะครับ artifact เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นคลิปของตัวหลักแล้วก็ตัวจินที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่รอบนี้ผมจะมาทำให้ดูใหม่ ดาบมันเป็นการ build damage ค่อนข้างมากนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเข้าเท่าไหร่ แล้วผมจะพูดถึงตัวเก่าให้ฟังด้วย 16,000 นะครับ 16,000 9,000 แต่ก็เกือบ 17,000 ก็ 17,000 ไปเลย แต่ถ้าเทียบกับตัวเก่า ตัวเก่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,700 9,700 นะสำหรับไม่ตายก็มีติดหมื่นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะ 9,000 นะครับ ส่วน damage ของหินที่เป็นทรงโอ่งเนี่ยครับ damage รอบที่แล้วมันจะอยู่ประมาณหมื่น 19,000 20,000 ถ้าติดแบบว่าไม่ได้แรงมากก็จะอยู่ 14,000 ถ้าติด เอ้ย ถ้าไม่ติดเลยก็จะอยู่ประมาณ 9,000 นะ ประมาณ 9,000 แต่พอได้ดาบเล่มนี้มาต้องบอกว่า damage มัน boost เยอะมาก ขึ้นมาเป็นหมื่น แล้วทีเนี้ยถ้ามันติดแบบว่าก็ไม่ได้ถึง 30,000 เนาะ มันจะอยู่ประมาณ 22,000 นี่คือผมลองสุดๆแล้ว มันจะอยู่ที่ 22,000 คือมันจะไม่มากไม่น้อยกว่านั้น แล้วก็ถ้าไม่ติดเลยก็จะอยู่ 9,700 ถึง 9,800 สังเกตนะ คือดาบเล่มนี้ติดที่บ่อยมาก เป็นดาบที่ให้ตัว damage ใส่นี่คือดีที่สุดเลย แล้วผมชอบมากเล่มนี้ ผมรู้สึกว่ามันโกง เป็นดาบที่ตัวเกมแจกแล้วมันโกงค่อนข้างสูง เนี่ย damage ขาวเข้าทีละ 2,800 3,000 แล้วก็ damage หินเข้า 3,800 ถ้าเทียบกับตัวเก่า damage หินจะเข้าอยู่ประมาณ 1,000 2,000 แล้วก็ damage ขาว 700-800 เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าตัวเกมแจกดาบที่ดีที่สุดให้กับผู้เล่น นี่คือเป็นแบบว่า signature นะ ผมว่า ดาบ 5 ดาวบางเล่มยังเทียบกับดาบ 4 ดาวเล่มนี้ไม่ได้เลยผมบอกเลย ส่วนดาบใหญ่ที่แจก กับ หอก โบนัสความเสียหายกายภาพไม่ดี เพราะฉะนั้นใครชอบก็ปั้น ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอาวุธใหม่ เนี่ยนะครับ เป็นอาวุธ 4 ดาวที่ได้จากการ ให้ เขาเรียกอะไร ให้ผนึกแดงกับต้นไม้นะครับ พอถึงเลเวล 9 หรือเลเวล 10 เนี่ยแหละ มันจะให้ ออฟข้างล่างเหมือนกันกับหอกและดาบใหญ่นะครับ ที่ตัวเกมแจก แต่ว่า ข้างบน มันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้า2อันนั้นจะเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพ แต่ตัวนี้เป็นโบนัส เป็นการโจมตีนะครับ เพิ่มพลังโจมตี ซึ่งสำหรับใครที่ไม่มี หนังสือเวทดีๆ หรืออะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้สำหรับช่วงนี้นะ ถ้าคุณมีอาวุธใหม่ที่เป็นอัตราคีหรือความเสียหายคีคุณก็เอามาใส่ แต่สำหรับตัวที่ สื่อเวทตัวที่ตัวเกมแจกเนี่ย เป็นอะไรที่ดี สำหรับคนที่เป็นสายฟรีและไม่มีเงินเติม Valor Pass นะ ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณได้ แต่ว่า วัตถุดิบ มันจะเป็นเหมือนกับของดาบใหญ่ จะไม่เหมือนกับของเหมือนกับของหอก แต่ไม่เหมือนกับของดาบใหญ่ เพราะว่าของดาบใหญ่จะใช้เขี้ยวมังกร ส่วนหอกจะใช้ดาบ 4 ดาวที่เราตีกับบอส แต่อันนี้จะใช้หนังสือเวท แล้วก็แร่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแร่ของเมือง หิมะนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้หรือใครที่กำลังจะได้เนาะ ผมได้ไปแล้ว <coughs> ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ของธาตุลมกันบ้างนะครับ ของธาตุลม จาก damage แต่ก่อนผมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 9,700 นะ สูงสุด สูงสุด แต่สำหรับดาบเล่มนี้เพิ่ม damage ของธาตุลมขึ้นมาอีก เท่าไหร่ 8-9,000 หรือเปล่า มันได้ประมาณ 17,500 มันได้ประมาณนี้ แล้วอย่างหนึ่งคลิปที่ผมทำลงไปก่อนหน้านี้ที่ว่าเป็นคลิปของจิน แล้วก็ตัวหลัก ก็จะมีบางตัวเนาะใช้หนังสือ เวทเพื่ออัพพลัง แต่รอบนี้ผมไม่ได้ใช้ รอบนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะว่า คือ damage มันสูงมาก มันสูงจนผมไม่ต้องแบบว่าไป build damage ให้แล้ว ถือว่าเป็น damage ที่ผมพอรับได้แล้วนะ ของธาตุลม ต่อไปเรามาดูจินกันนะ จินเนี่ย artifact เหมือนกับตัวหลักนะครับ ก็คือเซตเดียวกันเลย เพราะ สองตัวเนี้ยผม คือถ้าตัวหลักมาเป็นลม ผมก็เอาของลมมาใส่ให้ตัวหลัก รอบนี้ผมบิวจิน ทุกอย่างเหมือนกันกับตัวหลักเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึง จินเนี่ย ง่ายๆ damage เนี่ย พุ่งถึงเกือบ 20,000 มันโกงตรงที่ว่า damage มันพุ่งเกือบ 20,000 ทั้งที่ เปลี่ยนแค่ดาบเล่มเดียว จินเนี่ย ผมเป็นตัวที่ยังไม่ได้ปั้นแบบอะไรนักหนานะ คือแบบ ทุกอย่างยังอยู่ที่เลเวล2หมดเลย เนี่ย ตอนนี้ก็แค่ 11,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง คือ damage มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย 19,800 ไม่ติดก็ประมาณเนี้ย 4-5,000 อ้อ แล้วไม่ตายผมไม่ค่อยได้ทำให้ดูนะ เพราะว่า มันเก็บภาพไม่ตายไม่ได้ มันเก็บได้แต่ภาพแทง เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาแต่ damage แทงมาให้ดู นะครับ เนี่ย 19,000 คือเป็น damage ที่ผมรู้สึกว่า จินโกงกว่าตัวหลักนิดนึง และอีกอย่างหนึ่งคือ แต่จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะตัวหลักเวลารวบรวมใช่ไหม damage จะฟูเข้ามาเรื่อยๆ ฟูเข้ามาเรื่อยๆ ทีละ 1,500 ทีละ 1,500 อะไรอย่างเงี้ย ผิดกับจินที่พุ่งไปครั้งเดียวจบ ผิดกับจินที่พุ่งไปครั้งเดียวจบ เดี๋ยวรอให้ผมได้หนังสือเวทเล่มใหม่ก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำน้องคีให้ดูนะ รอให้ผมได้อัพก่อน เพราะว่า ตอนนี้มันแบบว่า ของไม่พออะไรไม่พอ เมื่อวานก็เพิ่งทำ หอกเวล 80 หอกที่ว่าเพิ่มฟื้นฟูให้กับจงลี่นะ แล้วก็ ดาบเล่มนี้ 80 สองอันเนี้ยทำทรัพยากรผมหมดแล้ว ผมไม่สามารถอัพอย่างอื่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องรออีกครั้งหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ อยากได้อะไรก็บอกนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดู